สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับน้องแคระจากตลาดอะไรครับเนี่ยนะครับ วันนี้ผมจะ พา พี่ๆสายฟรีนะครับที่ไม่ว่าจะเข้ามาเล่นใหม่นะฮะหรือว่าคนเก่าๆแต่คนเก่าผมคงแนะนำอะไรไม่ได้เยอะนะครับผมแนะนำใครไม่ได้นะครับ ผมก็ แนะนำพี่ๆคนใหม่ๆนะครับที่เข้ามานะสายฟรีอันนี้คือสายฟรีจริงๆนะครับก็คือไม่มีอาวุธเลยอาวุธนี้ก็ ได้จากการฟาร์มนะได้จากการฟาร์มมาแล้วก็มาตีบวกนะ เอาทรัพยากรที่ฟาร์มมาได้แล้วก็เอามาลงแปลงนะครับเอามาลงแปลงเสร็จได้เหรียญลูมิมานะครับแล้วก็ เอา เนี่ยเอาขวานไปตีบวกนะครับก็จะได้ทรัพยากรต่างๆมานะ แล้วก็ ถ้าบวกสามนะครับเราก็จะได้ ตัวสล็อตมาอีกหนึ่งสล็อตนะครับเนี่ยไว้ใส่ gem นะครับไว้ใส่ gem แต่ผมไม่มี gem เลยอะพี่ <laughs> ผมไม่มี gem เลยนะ ไอ ดี นี้ไม่มี gem เลยนะครับ อืมไม่มี gem เลยนะ เป็น ไอ ดี ฟรีนะ อ่านะเป็น ไอ ดี ที่ เค วาย ซี แล้วนะครับ พี่ๆอย่าลืมนะครับคนที่เข้ามาใหม่สมัคร bitkubnext แล้วอย่าลืม เค วาย ซี ด้วยนะครับจะได้เข้ามาเล่นกันได้นะครับจะได้แบบเล่นได้เต็มเต็มเต็มรูปแบบเกมเลยนะบางทีเราไม่ได้ เค วาย ซี อย่างเงี้ย ค่าโอนค่าอะไรก็จะแพงนะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าป่านะครับหนึ่งรอบนะฮะหนึ่งรอบเราจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่ๆผมเริ่มจากฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เลย จะไปฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับหนึ่งรอบก็จะเข้าได้หลายป่ามากนะครับเข้าได้หลายแมปมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะ กรุณารอสักครู่นะระบบกำลังพาเข้าป่านะครับ โอเคครับพี่ๆเข้ามาแล้วนะครับตีอะไรได้บ้างเนาะ <laughs> ตีได้สองทีนะพี่ๆ อ่า อันนี้เรามาหาทรัพยากรที่ เข้าตรงนี้ไม่ได้นะพี่ๆนะ โอ้ ลองตีดูดิชิบ อือหือ ชิบ อือหือ ตีกี่ทีเนี่ยชิบ โอ้โห ชิบ จะรอดไหมเนี่ย <laughs> อ่าลองตีดูนะพี่ๆเออเขาไม่ให้เข้าเราก็ไม่เข้านะ อืม ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราเป็นสายฟรีนะครับ แล้วเรามาเก็บอะไรได้บ้าง เก็บแต่ เก็บแต่แร่นะ ตรงนี้มีแร่นะพี่ๆ เออ มีแร่ มีตุ่นนะ อ้าว ไปเก็บหญ้าทำไมนะ หญ้าไม่ต้องเก็บนะครับ ตอนนี้หญ้าไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้นะครับ บางคนก็มีเยอะมากเลยนะ ตัวหญ้า นะ นะ อย่าไปเก็บหญ้านะครับพี่ๆ อันนี้ผมพามาพี่ๆมาป่านี่ก่อนนะ มาหาแร่ก่อนนะครับ สายฟรีต้องมาหาแร่ เอาไป ถ้าแร่เนี่ยต้องเอาไปแลกเมล็ดกาแฟนะครับ อื้อหือ ไม่มีอะไรเลย สายฟรี พรีเมียมนะฮะ อย่าเหยียบกับดักนะพี่ๆ มีแร่ไหมเนี่ย นี่ยังไงแร่นะฮะ อ่า หาแร่นะฮะ หาดอกไม้นะ ดอกไม้ แต่ แต่ป่านี้ไม่มีดอกไม้นะพี่ๆ เออ เนี่ยแร่เยอะแยะไปหมดนะ ถึงรายได้จะน้อยนะพี่ๆ แต่ก็ยังสามารถทำเงินได้อะ ถึงเงินจะน้อยก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ นะ หรือว่ามาเล่นกิจกรรมใน ใน ในเพจผมก็ได้นะ จะมีกิจกรรมทุกอาทิตย์เลยนะ สัปดาห์ละสองนะ สองถึงสามครั้งนะ แต่ตอนนี้ก็ เอ่อ สองครั้งไปก่อนนะ สองวันไปก่อนนะ สัปดาห์ละสองวันนะฮะ จะมีวันอาทิตย์ก็มีหมุนวงล้อนะ มีหมุนวงล้อนะ คือสะสมไปเรื่อยๆนะครับ สามารถเข้าไปข้างในได้ด้วยเนี่ย ข้างใน เออ แต่ระวังนะ พี่ๆระวัง ระวังตัวตุ่นนะ จริงๆ โอ้ ผมไม่อยากพาเข้ามาเลยอะ ตัวตุ่นนะ ระวังตัวตุ่นด้วยนะฮะ เดินระวังระวัง เออ แร่ แร่ข้างในก็เก็บได้นะพี่ๆเนี่ย เห็นไหม อู้ แร่เยอะแยะหมด เยอะแยะไปหมดนะฮะ อึ๊บ มันจะอยู่ตามเนี่ย เนี่ย ตัวตุ่นจะอยู่ตามนี้แหละ อย่าไปเดินใกล้ ข้างในไม่อยากเดินไปเลย เดินก็ต้องระวัง อุ๊ย เรียบร้อยนะ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวผมพาเข้ามาใหม่นะ พาเข้ามาใหม่อีกรอบนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผม อันนี้ก่อนนะ อันนี้ผ่านไปแล้ว ไม่ ไม่เอานะ เดี๋ยวผมพาเข้าอีกรอบหนึ่งนะ อืม สายฟรีนะ สายฟรี อ่า เข้าไปทางเดิมนะครับ เมื่อกี้ อ่า ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนะ <laughs> เออ ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อย ถ้าไปหาพวกทรัพยากร พวก เอ่อ พวกกล้วย พวกแอปเปิลอะไรก็ไป ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะได้เยอะมาก เดี๋ยวพาพี่ๆเล่นไปเรื่อยๆนะ อันนี้ผม ลองตีไม้ดูนะ ตีต้นไม้ดู อึ๊บ ชึบ เออ เสียเลือดเยอะเหมือนกันนะ อันนี้นะผมกินเห็ดขิงนะ คือถ้าพี่พี่ๆมาเล่นใหม่ๆก็ไม่มีเห็ดขิงนะ ก็ไม่เป็นไร <laughs> เออ นี่เห็นไหม เห็นไหมพี่ๆ เห็นไหม ดอกกุหลาบนะ โอ้โห อันนี้ก็ได้เยอะนะ ดอกกุหลาบ แต่เราไม่สามารถขาย ขายเลยได้นะครับ เราต้องเอาไปแลกเมล็ดกาแฟนะ เอ้ย ไม่ใช่เมล็ดกาแฟ เมล็ดแครอทนะฮะ เราเอาไปแลกเมล็ดแครอท นะครับ นะ แล้วก็เอามาปลูกนะฮะ ไปแลกเมล็ดแครอทแล้วเอามาปลูก หาไปเรื่อยๆครับ ระวังงูด้วยนะครับ ป่านี้จะมีงูนะ เนี่ยจะมีงูตรงเนี้ย เราก็ต้องเดินอ้อมๆนะ เฮ้ย ไปฝั่งนี้ อ่า พวกกล่องนี้ก็จะต้องใช้กุญแจเปิดนะ กุญแจต้องไปซื้อกับลุงเมเยอร์นะครับ อ่า เราไม่มีกุญแจเราลืม แจกพี่ๆหมดแล้วนะครับ กุญแจนะ ใครที่อยากได้กุญแจก็มาเล่นกิจกรรมกับผมได้นะ วัน วันศุกร์ก็จะเจอกับน้องฝ้ายนะ วันอาทิตย์ก็จะเจอกับผมนะ เราแจกกุญแจนะครับ ช่วง ช่วงนี้เราก็แจกกุญแจไปเรื่อยๆนะ แล้วก็วันอาทิตย์เราก็จะแจก เอ่อ เลือดแจกอะไร แจกกุญแจด้วยนะครับ มีหมุนวงล้อนะฮะ ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ เก็บเล็กผสมน้อยไปนะฮะพี่ๆ แต่เลยรอบหนึ่งก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะพี่ๆ เพราะว่าเราเข้าหลายป่านะ ตอนนี้มันสามารถทะลุปุโป่งได้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป อีกฝั่งนะ ป่านี้ก็จะระวังกับดักหน่อยนะ กับดักเยอะนะ อ่า เราไปเก็บอันนี้ก่อน แอปเปิลอะไรก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ป่านี้ ต้องไปอีกป่าหนึ่งนะ ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะ เข้าอีกฝั่งหนึ่งเลย เดินระวังระวังนะครับ ฮึบ โอ้โห เสียวๆเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเรา ลงไปข้างล่างก่อนนะ ลงไปข้างล่างก่อน อืม ตัวนี้ตีไม่ได้นะครับ นี่ ตัวนี้ตีได้นะ นี่ก็ตีได้นะ เก็บไปแลกเมล็ดกาแฟนะครับ อ่า หมด ต้องใช้กล้วยแล้ว แล้วดูอีกฝั่ง มีไหม อีกฝั่งมีไหม ไม่มีนะ ก็ลงไปข้างล่างได้อีกนะพี่ๆ ทะลุปุโป่งหมดเลย ถ้ามีอาวุธดีๆก็โอ้ตีได้หลายตัวเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บ เก็บอย่างเดียว โอ้โห เราไม่มีนะ เราไม่มีอุปกรณ์ที่ เราไม่มีอาวุธที่สามารถตีตัว ตัวอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ มอนเยอะนะครับ ช่วงนี้ ราคาขวานก็ถูกนะพี่ๆ ไม่ใช่ราคาขวานแพง ถูกมากนะ ช่วงนี้ พี่ๆคนเก่านี่ ถ้าที่กลับ ถ้ากลับไปเล่นจริงนะ ถ้ามี มีเงินนะ โอ้โห มีแต่ของถูกๆเลยนะ จริงๆไม่ค่อยอยากตีนะกล่อง <laughs> ไม่ค่อยอยากตีกล่องนะ เดินจนมือหงิกนะ อู้ดูดิ จระเข้ก็เจอนะ แต่เราไม่มีอาวุธนะ <laughs> เฮ้ย เจอบ่อยจ้า เวลาไม่มีอาวุธ ไม่มีอุปกรณ์เข้าป่านะ จะเหยียบนะครับ จะเหยียบ อ่ะ เราไปอีกป่าหนึ่งนะ ใช้เวลาเดินนานก็ ก็ต้อง ก็ต้องทนนะพี่ เออ เราสายฟรีนะ แล้วก็ เข้ามาเล่นดีกว่าอยู่เฉยๆนะ กลับบ้านมาไม่ทำอะไรนะ อันนี้ผมกลับบ้านมาผมยังมีเกมให้เล่นสร้างรายได้นะ อ่า ไปอีกฝั่งหนึ่งนะ มีอะไรไหม ตัดอย่างเดียวฮะ ขอแค่เราขยันเดินนะ อ่า จริงๆมันมีลูกสนอยู่แถวๆนี้ด้วยนะ เออ ก็จะมีพี่ๆในกลุ่มนะแชร์กันว่า เออ ลูกสนมีอยู่ตรงไหนบ้าง อ๋อ นี่มีอยู่ตรงนี้ไง อ่า นี่ไง ลูกสน ก็เก็บ โอ้ ได้ทั้ง ดอกไม้ ได้ทั้งลูกสนนะฮะ ถึงจะได้น้อยก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะพี่ๆ อืม ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เนี่ยก็ลอกก็ตีได้เห็นไหม ได้หนังนะครับ เอาไปแลกเมล็ดได้อีก หรือตอนนี้เขามีโรงโรงงานแล้วนะครับ เพราะว่า อ่า พี่ๆทุกคนได้ซื้อโรงงานไปหมดแล้วนะ <laughs> เออ หมดแล้วนะ โรงหนังนะครับ รายได้ยังดีอยู่นะฮะ โรงหนัง ไม่ใช่โรงหนังกลางแปลงนะ <laughs> ใครคิดว่ารายได้มันน้อย ไม่อยากเล่นก็ ก็ไม่เป็นไรนะพี่ๆ เออ แต่สำหรับผม ผมเล่นนะ อืม ยังเล่นอยู่ ยังเล่นอยู่ ไม่ได้ว่าโปรโมทเกมนะ เล่นเพื่อสร้างรายได้ตัวเองนี่แหละครับ <laughs> เออ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งนะ พา พาไปอีกฝั่งหนึ่งฮะ ฝั่งนี้ก็มาเก็บแร่นะฮะ แต่แร่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนกันนะ ได้ไม้ก็ยังดีฮะ <laughs> เออ ได้ไม้ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เราก็ต้องมีกล้วยมีอะไรเก็บไว้ด้วยนะฮะ ไม่งั้นเข้าไม่ถึง นี่แร่ไหมแร่แร่ ระหว่างทางเราก็เก็บกล้วยเก็บแอปเปิลนะฮะ ไว้เป็น energy นะ ใน ในการเดินป่าให้ไกลขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ระวังนะ เดี๋ยวจะมีกับดักนะ เดินข้ามต้องเดินข้ามชิดๆฝั่งนี้นะ เออ เดี๋ยวโดนกับดักนะ กับดักในเลือดลดเลยนะ เออ แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยเห็นอันเนี้ย ไม่ค่อยเห็นตัว ตัวแร่เลยอะ แร่น้อยลงหรือเปล่า แร่น้อยลงหรือเปล่า ตอนนี้เลือดเราเหลือเยอะนะฮะ เราสามารถฝ่าฟันตัวตุ่นได้นะ เออ เราสามารถฝ่าฟันตัวตุ่นได้นะ แต่ระวังระวังนะพี่ๆ เดินนะ อย่าไป อย่าไปเดินใกล้ๆหินเล็กๆอ่ะ เออ หินก้อนเดียวอ่ะ อย่าไปเดินใกล้หินก้อนเดียวนะ เนี่ย ชะเง้อชะเง้อดูนะ ไม่มี ไม่มีแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนะ มันจะออกมาฉกแป๊บเดียวแค่นั้นชึกแล้วมันก็หายไป บางทีฉกแล้วมันก็ไม่หายนะ อืม ไม่อยากให้เดินใกล้ ฝั่งนู้นไม่มีไม่เป็นไรนะ เราเข้าฝั่งนี้เลย แล้วจะมีให้ลงไปข้างล่างอีกนะ เออ เราต้องลุ้นเอาว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ที่ลง เออ อยู่ตรงไหนนะ เอาไม่เห็นที่ลงอ่ะ อ๋อ นู่นไง นู่นไง เราต้องเดินแบบหลบๆนะ ชิบชิบชิบ โอ้ ตีไม่ได้นะ โอ้ ตีไม่ได้นะ เราไม่สามารถตีเขาได้นะ เราแค่ลงมาเก็บแร่นะ มีไหมเอ่ย มีนะ ใครมีเบ็ดตกปลาก็ลงไปตกปลาข้างล่างนะ <laughs> ข้างล่างไม่มีอะไรนะ มีไว้ให้ตกปลานะ ใครมีเบ็ดตกปลาก็มาตกนะฮะ เออ ขึ้นไปคืนครับ อืม นี่เป็นป่าสุดท้ายแล้ว แมปสุดท้ายแล้วนะฮะ ที่ ที่เราจะเดินนะครับ แมปสุดท้ายแล้วที่เราจะเดิน ไม่มีแร่ แร่หมดแล้ว สักหน่อยไหม อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยนะ หามซะแล้วนะ โอเค พี่ๆ สายฟรีก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าได้อะไรบ้าง ได้ เดินจนมือหงิกแล้วอะ นี่นะครับ ก็ ก็ได้เยอะอยู่นะ ไม่ขี้เหร่ ไม่ขี้เหร่ ได้แร่มา นี่นี่ อ่ะ ก็ชั่งน้ำหนักเอานะครับพี่ๆ นะ ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ เห็นพี่ๆหลายคนที่เปิด เอ้ย ที่ ที่โพสในกลุ่มนะ ก็ได้ทรัพยากรเยอะมากนะครับ อ่า สามสิบหินสำหรับสายฟรีนะฮะ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับพี่ๆ เดี๋ยวเคลมก่อน อย่าลืมกดเคลมด้วยนะ สามสิบหินต้องกดเคลมนะฮะ อย่าลืมไป เค วาย ซี นะ ไปสมัครแล้วก็ไป เค วาย ซี นะ ใช้เบอร์โทรศัพท์สมัครนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับพี่ๆ ของผมก็ไม่มีอะไร เออ นี่ก็จะมี Red Herb Green Herb นะฮะ ก็ไปหากันข้างในในป่านะ โอเคครับพี่ๆ ได้เวลาสมควรนะครับ วันนี้ก็ขอลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ